LeaderinMe สอนให้ครูฟิล์มเข้าใจตัวเอง ตั้งเป้าหมาย และใช้หลักการ Be Proactive ในการทำงานกับนักเรียนมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่เคยมองแค่ความรู้ที่ต้องสอน ตอนนี้ครูฟิล์มได้มองเห็นศักยภาพและคุณค่าในแต่ละบุคคล เช่น นักเรียนบางคนชอบคณิตศาสตร์ หรือบางคนอาจจะชอบช่วยเหลือเพื่อนด้วยกัน กระบวนการนี้ทำให้ครูฟิล์มได้เข้าใจในตัวนักเรียน และดึงจุดแข็งในตัวนักเรียนออกมา ทำให้นักเรียนได้ปลดปล่อยศักยภาพ และความเป็นผู้นำในการเรียนรู้มากขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับไม่ใช่แค่ในห้องเรียน แต่ยังทำให้ครูฟิล์มได้เติบโตมากค่ะ ทั้งในด้านทักษะการจัดการ และกระบวนการในการทำงานมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญเลยคือ ครูไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่ยังเป็นผู้นำที่คอยให้แรงบันดาลใจ และสร้างความมั่นใจให้กับตัวนักเรียน สิ่งสำคัญนะคะ ปลดปล่อยศักยภาพของผู้อื่น เท่ากับปลดปล่อยศักยภาพของตนเอง ขอบคุณค่ะ